สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง THA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีรายงานข่าวนะครับว่าพลเรือเอกนิโคลายเยเมนอฟผู้บัญชาการทหารเรือรัสเซียเข้าพบกับทางด้านมินอองไล่หัวหน้ารัฐบาลทหารของเมียนมาบนเรือพิฆาตแอดมิรัลทริบูสของรัสเซียและบรรยายสรุปให้เขาทราบเกี่ยวกับขีดความสามารถของเรือลำดังกล่าวก่อนการซ้อมรบร่วมทางเรือที่มีกำหนดขึ้นในวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา สื่อของเมียนมารายงานว่าการฝึกซ้อมทางทะเลร่วมกันครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกของทั้งสองประเทศที่มีความขัดแย้งกับชาติตะวันตกอยู่ในปัจจุบันโดยการฝึกซ้อมด้านความมั่นคงที่เกี่ยวข้องกับกองเรือแปซิฟิกของรัสเซียและกองทัพเรือของเมียนมาจะดำเนินต่อไปจนถึงวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในพื้นที่ทะเลอันดามันทั้งนี้กองทัพเรือของทั้งสองนั้นจะใช้เรือและเครื่องบินเพื่อฝึกซ้อมจำลองยุทธวิธีป้องกันอันตรายทางอากาศบนพื้นผิวน้ำและใต้น้ำรวมทั้งมาตรการรักษาความปลอดภัยทางทะเลอีกด้วย รัฐบาลรัสเซียนั้นเป็นพันธมิตรใกล้ชิดกับรัฐบาลของเมียนมาโดยให้การสนับสนุนด้านอาวุธและทางการทูตในขณะที่กองทัพเมียนมานั้นต้องต่อสู้เพื่อรักษาฐานที่มั่นที่เรียกว่าปัจจุบันนี้ถูกกองกำลังติดอาวุธต่อต้านรัฐบาลหรือว่ากลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มต่างๆนั้นพยายามที่จะต่อต้านรัฐบาลนั่นเอง ในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมียนมาและรัสเซียเป็นประธานร่วมของการซ้อมรบต่อต้านการก่อการร้ายที่จัดขึ้นในภาคตะวันออกของรัสเซียที่นำหลายประเทศจากสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไปรวมตัวกันที่นั่นนับตั้งแต่มีการยึดอำนาจในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รัฐบาลทหารเมียนมาได้นำเข้าอาวุธและยุทโธปกรณ์มูลค่า สี่ร้อยหก ล้านดอลลาร์สหรัฐจากรัสเซียตามข้อมูลที่ได้จากผู้รายงานพิเศษประจำสหประชาชาติในเมียนมาเป็นผู้เปิดเผยเมื่อเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานอกจากนี้มินอองไล่นั้นเดินทางไปรัสเซียหลายครั้งนับตั้งแต่ทำการรัฐประหารและได้พบปะหารือกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อีกด้วย ความเคลื่อนไหวนี้เป็นความเคลื่อนไหวที่หลายคนนั้นจับตามองนะครับจากการที่รัสเซียกับทางด้านเมียนมานั้นมีความสัมพันธ์ที่เหนียวแน่นมากยิ่งขึ้นในปัจจุบันนี้โดยทั้งสองฝ่ายนั้นมีการแลกเปลี่ยนทางด้านการทหารกันบ่อยครั้งและมีการฝึกซ้อมรบร่วมกันบ่อยครั้งและครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ทั้งสองฝ่ายนั้นมีการฝึกซ้อมรบร่วมทางทะเลที่เรียกว่าจะเป็นการขจัดภัยคุกคามในขณะที่อีกด้านหนึ่งของเมียนมาเวลานี้พวกเขานั้นต้องสู้รบกับกลุ่มชาติพันธุ์ที่พยายามที่จะต่อต้านรัฐบาลทหารเมียนมาในหลายพื้นที่โดยเฉพาะทางตอนเหนือที่ติดกับเขตประเทศจีนจนทำให้จีนนั้นออกมาแสดงความไม่พอใจนักหลังจากที่มีการสู้รบกันและก็ทำให้ประชาชนคนจีนนั้นได้มีการบาดเจ็บล้มตายจากสถานการณ์การสู้รบของทั้งสองฝั่งนี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นนะครับสำหรับสถานการณ์ความขัดแย้งที่เรียกว่าเป็นอีกสถานการณ์หนึ่งที่น่าสนใจที่ใกล้กับบ้านเรานั่นก็คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศเมียนมานั่นเองและก็ความเคลื่อนไหวของรัฐบาลทหารเมียนมากับการเชื่อมสัมพันธ์กับทางฝากฝั่งของรัสเซียนี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่อง THA internews นั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศก็ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่อง THA internews ด้วยครับ